สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูวิธีการขยายพันธุ์พวงครามด่าง วิธีที่1เลย พวงครามเนี่ยเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้หลายวิธีมากๆพี่ๆ แต่เขาจะเป็นไม้กึ่งเลื้อย ยอดของเขาเนี่ยเวลาที่เขาพุ่งเนี่ยพี่ๆ มันก็จะยาวไปเรื่อยเลย ทีนี้ ถ้าตัดทิ้งเนี่ยมันก็เสียดาย ก็เลยจะพาพี่ๆมาดูวิธีการขยายพันธุ์ ที่จะทำให้มีจำนวนหลายต้น ทำให้ ขายเพื่อมีรายได้ได้ เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการทำแบบง่ายๆ สไตล์บางมดเลยพี่ๆ อันนี้จะเป็นยอดด่างนะพี่ๆ แต่ว่า ใบยังไม่แก่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลย สำหรับกิ่งที่เราจะเลือกไปใช้เสียบเนี่ย เดี๋ยวจะมาดูพาพี่ๆมาดูวิธีการเลือกกิ่ง อย่างยอดนี้เนี่ยมันจะขาวเกินไปพี่ๆ มันจะโตช้า แล้ว มันจะสู้แดดไม่ได้ มันจะไหม้ ใบเขาก็จะไหม้เป็นแบบนี้ในส่วนของสีขาว เพราะว่ามันจะเป็นกิ่งที่เผือกและ ส่วน กิ่งนี้ก็ สวยอยู่พี่ๆ แต่ว่ามันขาวมากจนเกินไป มันก็จะต้องคอยมานั่งระวังเรื่องแดดเรื่องน้ำกัน เพราะปกติพวงครามเนี่ยเขาเป็นไม้ที่ชอบแดดนะ แต่ว่าถ้ามันขาวเกินไปมันก็จะสู้แดดมากไม่ได้ อย่างกิ่งนี้ก็ด่างสวยนะพี่ๆ แต่ว่าด้วยความที่ใบเขายังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ ลายเขาก็ยังไม่ค่อยออกจัดเท่าไหร่ อย่างกิ่งนี้เดี๋ยววันนี้จะพา เสียบยอด กิ่งนี้กันเลย ยอดนี้ก็สวยนะพี่ๆ แล้วก็จะด่างกระจายทุกๆใบ สวยดีเลยแหละ เวลาวิธีที่เราเลือกยอด เราจะเลือก1ข้อ 2ข้อ แบบนี้ก็จะสวยแล้วก็จะสามารถเสียบติดแล้วก็จะขายได้เลย เดี๋ยวเราจะมาจัดการกับ ยอดนี้กัน เรียบร้อย ได้ยอดแล้วพี่ๆ เราจะเหลือ กิ่ง ที่มันยืดออกมาจากกิ่งหลักกิ่งแม่ของเขาเนี่ยพี่ๆ จะเหลือไว้เพราะว่า เดี๋ยวเขาเนี่ยจะแตกกิ่งออกมาอีก นี่ จะเหลือไว้ประมาณนี้ จะแตกช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้ แล้วก็เราเนี่ยจะได้ยอดเพิ่มไปอีก เราจะได้จำนวนยอดเพิ่มขึ้นไปอีก เราก็เลยจะเหลือทิ้งไว้ ทีนี้เรามาดูตอกัน เตรียมตอ ตอที่เราจะมาใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตอพวงครามนะพี่ๆ เป็นพวงครามที่ซื้อได้ตามตลาดต้นไม้ทั่วๆไปเลย ทีนี้พอมีตอแล้วเราก็ต้องมีอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมวันนี้ก็จะมีมีดคัตเตอร์ แต่ต้องทำความสะอาด ด้วยนะพี่ๆ เชือกฟาง เชือกฟางก็จะใช้ประมาณ นี้เลยพี่ๆ ไม่ต้องให้มันยาวมาก แต่บางท่านถนัดใช้เทปก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะพี่ๆ แต่เชือกฟางเนี่ยก็จะช่วยประหยัดต้นทุนไปได้ด้วย เดี๋ยวเราจะฉีกเชือกฟางก่อน เพราะเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะ ฉีกมาประมาณนี้เลยพี่ๆ ต่อ เดี๋ยวเราจะมาจัดการกับตอเราก่อน ตัดเลยพี่ๆ ตัดแล้วเดี๋ยว เราจะต้องแต่งรอยตัดของเราก่อน แต่งให้มันเรียบเสมอกัน เรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ผ่ากันเลย พวงครามเนี่ยเขาจะมีเป็นตามลำต้นของเขาเนี่ยพี่มันจะเป็น ลำต้นเหมือน สี่เหลี่ยม คล้ายๆสี่เหลี่ยม ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะทำให้เราสังเกตง่ายๆเลยว่าเราควรจะผ่าช่วงไหนด้านไหน อันนี้ผ่าก็ไม่ต้องถึงกึ่งกลางนะพี่ๆ เพราะว่ายอดของเราเนี่ยมันเล็ก เล็กกว่าตอ เพราะว่าถ้าแผลใหญ่เดี๋ยวมันจะทำให้สมาน ช้า ทีนี้เราก็จะมาจัดการกับยอดที่เราเตรียมมาวันนี้กันเลย ทีนี้เราก็จะมาเตรียมตอกันก่อน ตอที่เราจะมาใช้เสียบเนี่ยต้องเป็นตอพวงครามนะพี่ๆ แต่ก็เป็นตอพวงครามเขียวที่หาได้ตามตลาดต้นไม้ทั่วๆไป อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นคัตเตอร์ เชือกฟาง บางท่านก็จะถนัดใช้เทปนะพี่ๆ เทปก็สามารถใช้ได้ตามความถนัดเลย แต่ว่าตัวเชือกฟางเนี่ยจะช่วยลดต้นทุน เพราะม้วนหนึ่งนี่ก็ใช้ได้เพียบเลย แต่เราก็จะไม่ใช้หมดแผ่นนี้นะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะต้อง ฉีกเชือกฟางก่อน เดี๋ยวจะฉีกให้ดูว่าใช้ ประมาณไหนใช้แค่ไหน เราจะใช้เชือกฟางประมาณนี้นะพี่ๆ ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากจนเกินไป ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการกับตอที่เราเตรียมมา อันดับแรกเราก็จะต้องตัดก่อน ตัดเสร็จแล้วมันก็จะเกิดรอยช้ำ เพราะว่าเรา ใช้แรงตัด เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งแผล ขั้นตอนนี้ก็พี่ๆก็ต้องระวังนิ้วมือของตัวเองด้วยนะพี่ๆ ปาดให้แผลเนี่ยมันเรียบเสมอกัน ก็ค่อยๆแต่งไปอย่าให้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำฟันปลาอะไรแบบนี้นะพี่ๆ เนี่ยเรียบเสมอกันก็จะเป็นแบบนี้เลย ทีนี้ เราก็จะต้อง มาผ่าตอกัน เราไม่จำเป็นจะต้องผ่ากลางนะพี่ๆ เราผ่าแค่ค่อนหนึ่ง แล้วก็กดลงไปความลึกประมาณหนึ่ง ที่เราไม่ผ่ากลางเนี่ยพี่ๆ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดแผลใหญ่ เพราะว่าตอที่เราเอามาใช้เนี่ย เอ้ย เพราะว่ายอดที่เราเอามาใช้เนี่ย มันเล็กกว่าตอ เพราะว่าถ้ามันเป็นแผลใหญ่เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะสมานกันช้า มันก็จะทำให้ติดช้าเพิ่มขึ้นไปอีก เราก็เลยส่วนใหญ่จะผ่าแค่พอดีกับยอดของเรา ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการกับยอดที่เราเตรียมมาเลย อันนี้เป็นยอดของที่เราเตรียมมาวันนี้นะพี่ๆ เดี๋ยวเราก็จะปาดเลย พวงครามเนี่ยเป็นไม้ที่ทำง่าย เพราะว่าด้วยตัวลำต้นของเขาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยม เราก็จะรู้ว่าเราจะควรจะปาดด้านไหนช่วงไหน พี่ๆลองไปสังเกตดูนะ ทีนี้เราแต่งแผล เราจะปาดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมกลวยคว่ำ พี่ๆลองดูนะ ปาดทีเดียวอย่าให้มัน เป็นลูกคลื่น หลังจากนั้นเราก็จะเสียบลงไป เวลาเสียบเนี่ยเราจะเลือกชิดด้านใดด้านหนึ่ง การติดเนี่ยมันจะอยู่ที่ความเสมอของแผลนะพี่ๆ คือถ้าเราเสียบลงไปเนี่ยมันก็จะ เลือกชิดด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแผลเสมอเลย ถ้าใครยัง เพิ่งหัดทำก็สามารถใช้นิ้วลองลูบดูได้ว่าเขาจะไม่เกยกันกับรอยแผล พี่ๆลองสังเกตดูว่ามันจะเสมอกัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเสียบลงไปให้เต็มที่กับที่รอยเราผ่านะพี่ๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาเชือกฟางที่เราเตรียมไว้เนี่ย พันได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องพันแรง ถ้าพันแรงมากจนมันเข้าเนื้อตอของเรานี่มันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรมากพี่ๆ แต่ว่ามันจะทำให้ตอเรามีแผลเพิ่มขึ้นไปอีก เราจะพันแค่พออยู่ ไม่ให้ยอดที่เราเอามาเสียบเนี่ยขยับได้ ก็พอแล้ว ทีนี้เราก็จะมัด เป็นเงื่อนตายไปเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว1ต้น เราไม่จำเป็นต้องพันปิดหมดนะพี่ๆ ประมาณนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำต้นที่เหลือกันก่อน หลังจากที่เราเสียบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาต้อง รดน้ำ ขั้นตอนต่อไปเราต้องรดน้ำ รดให้ชุ่มเลยนะพี่ๆ รดแล้วก็เราจะต้องตั้งทิ้งไว้แบบนี้เลย ตั้งทิ้งไว้จนกว่าน้ำที่เรารดเนี่ยมันออกไปหมดแล้ว ก็จะเหลือไว้เพียงแค่ความชื้น ขั้นตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ 5 นาที 10 นาที 15 นาทีก็แล้วแต่ วัสดุปลูกที่มากับตอพี่ๆ ว่าเขาจะขังน้ำแค่ไหน ว่าเขาจะ เอาน้ำออกไปแค่ไหน ให้พี่ๆต้องลองสังเกตดูกันนะ เสียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมีถุงอบ ถุงที่เรามาใช้เนี่ยพี่ๆ เป็นถุงขุ่นนะ ขนาด 20 คูณ 30 ถุงขนาดเนี้ยจะหาได้ตามร้านขายถุงตามตลาดตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเลย ที่เราใช้ถุงขุ่นเนี่ยก็เพราะว่าถุงขุ่นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการกรองแสง มันจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับตู้อบของเราเลยพี่ๆ แต่ว่าถ้าเราหา ถุงขุ่นไม่ได้จริงๆเนี่ย เราก็สามารถใช้ถุงใสได้เหมือนกันนะ แต่ตัวถุงใสเนี่ย เขาก็จะกรองแสงได้น้อยกว่าถุงขุ่นตัวนี้ มันก็อาจจะทำให้ใบที่เราเสียบเนี่ย ตัวใบของยอดที่เราเสียบเนี่ย มันก็จะเสียไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรพี่ๆ ติดเหมือนกัน แต่ถ้าหาได้ก็อยากจะให้หาถุงขุ่นนะ ทีนี้เราเอาตอเนี่ย ที่เราเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในถุง แล้วก็ใช้หนังยางรัดให้แน่น แน่นที่แบบว่าไม่มีอากาศสามารถเข้าไปได้เลยพี่ๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาถุงเนี้ย ไปวางไว้ในที่ที่เราเตรียมไว้สำหรับอบไม้ ที่อบไม้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตู้อบโรงอบอะไรเลย แต่ที่อบไม้ที่ดีที่สุดเนี่ย จะต้องเป็นที่ที่มีแสงแดดส่องถึงวันละ 3-4 ชั่วโมง นี่อย่างนี้ แดดก็จะสาดลงมา ไม่จำเป็นจะต้องถึง ส่องถึงตัวถุงโดยตรง แต่ก็ให้สาดลงมาถึงวันละ 3-4 ชั่วโมงนะพี่ๆ ทีนี้ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเชือก เราต้องควร จะมีเชือกเนี่ย ตัวเนี้ยไว้ สำหรับช่วยพยุงถุง เพราะว่าเดี๋ยว 3-4 วันเนี่ย ตัวถุงเนี่ยมันจะฟีบ มันจะหด มันจะยุบลงไป ทีนี้น้ำที่มันขึ้นมาเนี่ย ไอน้ำที่ต้นไม้มันคายเนี่ย มันขึ้นมาอยู่ด้านบน ถ้าถุงมันยุบโดยที่ไม่มีเครื่องพยุงถุงเนี่ย ไม่มีสิ่งพยุงถุงเนี่ย มันก็จะน้ำดักดังน้ำจากทางด้านบนเนี่ยมันก็จะตกลงไป อาจจะ ร่วงลงไปในแผลที่เราเสียบไว้ เราก็เลยต้องใช้เชือกตัวนี้ช่วยพยุงถุงเอาไว้ เพื่อที่ไม่ให้ถุงมัน ฟีบลงไป พอถุงมันตึงเนี่ยน้ำมันก็จะไหลลงมาข้างๆถุง แบบนี้ไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่าพวงครามเนี่ยจะใช้เวลาในการติด แค่ไหน ทีนี้เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดูพวงครามด่าง ชุดที่เสียบไว้ก่อนหน้านี้ วันนี้น่าจะครบ 10 วันพอดี จะพามาดูพัฒนาการว่า 10 วันที่ผ่านมานี่ จะติดหรือตาย หรือจะมีพัฒนาการยังไงบ้าง เดี๋ยวแกะถุงดูกันเลย ต้นที่1พี่ๆจะเห็นว่ารอยที่เรา ตัดตอไปเนี่ยพี่ๆมันจะมีความตุยๆ เพราะว่าเนื้อเยื่อของพืชเนี่ย ประสานกันดีเรียบร้อยแล้ว รอยผ่าที่เราผ่าเอาไว้เนี่ยจะมองไม่เห็นความห่าง เหมือนตอนที่เราผ่าตอนแรกเนี่ย ตอนนี้ก็ สมานติดกันดีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกัน ต้นที่2ติดเรียบร้อย เราจะมองเห็น พี่ๆลองสังเกตดูนะว่ามันจะมีความตุยๆ ให้มองดูด้วยตาก็ได้พี่ๆมันจะ เห็นเลย ว่ามันตุย กิ่งนี้ก็จะมีการทิ้งใบบ้าง เนื่องจากว่าใบเขาขาวเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไรพี่ๆ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดมาใหม่ ต้นสุดท้าย ต้นสุดท้าย โอ้ ดีมากเลย ทั้ง3ต้น รอดทั้ง3ต้น พร้อมกับการที่จะออกมาเจอโลกภายนอกแล้วพี่ๆ แต่เดี๋ยวเราจะเอาออกมาแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวเขาจะเกิดการน็อกอากาศ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเก็บเขากลับใส่ถุงไปเหมือนเดิมก่อนพี่ๆ ถ้าพี่ๆเสียบจนติดแล้วพี่ๆจะเอาออกมาเลยแบบนี้ไม่ได้นะ หลังจากที่เรา ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาหนังยางที่เรามัดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย มามัดไว้เหมือนเดิม แต่ทีนี้เนี่ยเราจะใช้ยางรัดไว้แค่2รอบ ก็จะเป็นการรัดแบบหลวมๆ ถุงก็จะไม่โป่งไม่ตึงแบบตอนแรกที่เราเสียบยอดอะพี่ๆ อันนี้ทีนี้ พอวันถัดมาเนี่ย พี่ๆก็จะ เอาออกรอบหนึ่ง จะเหลือลักษณะนี้ พอเอาออกรอบหนึ่งก็จะปากถุงเนี่ยเขาก็จะเปิดออกบ้าง เป็นการที่ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยหัดอากาศ พอวันที่3เราก็จะเอาปากถุงออกครึ่งหนึ่ง จะเป็นคล้ายๆกับการซื้อน้ำถุงที่มีหนังยางหูหิ้วอ่ะพี่ๆ เปิดไว้ พอครบหมดแล้วทั้ง3วัน วันที่4เราก็สามารถเอาต้นไม้ที่เราเสียบ ต้นพวงครามที่เราเสียบ เอาออกมาได้ แต่แนะนำนะพี่ๆให้ออกมาตอนช่วงเย็น เพราะถ้าออกมาตอนช่วงกลางวันเนี่ย ใบเขาจะสู้แดดไม่ไหว พอเราเอาออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปตั้งทิ้งไว้ในร่ม ตั้งทิ้งไว้ในร่ม แล้วก็รดน้ำดูแลปกติ พอสัก 2-3 วัน แล้วก็ค่อยๆขยับเขาออกมา เจอแดดทีละเล็กทีละเล็ก เป็นยังไงพี่ๆ มันไม่ได้ยากอย่างที่ คิดไว้ใช่ไหม ยังไงพี่ๆก็ไปลองทำดู แล้วก็ได้ไม่ได้ยังไงก็ ทิ้งคำถามไว้ได้นะพี่ๆ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชม และเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปถัดไป จะมีอะไรมาแบ่งปัน ไว้เจอกันใหม่พี่ๆ